สวัสดีค่ะ หมอนิลินหมอกัญชารับปรึกษากัญชาทางการแพทย์นะคะนำเกร็ดความรู้มาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ให้กดแชร์ คิดว่าแคร์ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงระบบ Endocannabinoid อี พี สอง ค่ะ มาเน้นในส่วนของตัวรับหรือที่เรียกว่า receptor กันนะคะ ตามที่เราทราบกันมาแล้วนะคะว่าระบบนี้มีการทำงานอยู่ สาม ส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งนะคะ สารแคนนาบินอยด์ที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองได้ ส่วนใหญ่ก็จะ กล่าวถึงสาร anandamide และ ทู เอ จี เปรียบเทียบได้กับลูกกุญแจนะคะ ที่จะต้องเข้าไปไขรหัส ของระบบต่างๆในร่างกายของเรานะคะ ส่วนที่สองก็ตัว receptor นี่เองนะคะ ความจริงแล้วตัว receptor เนี่ยมีเป็นร้อยๆชนิดนะคะ แต่ที่นิยมนำมากล่าวถึงกันก็คือ ซี บี วัน กับ ซี บี ทู นะคะ รวมถึงสารสื่อประสาทที่วิ่งไปมารอบๆเซลล์ด้วยนะคะ อะเซทิลโคลีนก็เป็นอีกหนึ่งสารสื่อประสาทนะคะ ที่มีหน้าที่ในการกระตุ้นแล้วก็ระงับ ประสาทส่วนกลางนะคะ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความร้อนความหนาวการรับรสการตื่นการหลับของมนุษย์นะคะ สารสื่อประสาทตัวต่อไปก็คือโดปามีนนะคะ มีหน้าที่ในการ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความกระฉับกระเฉงความตื่นตัวการมีสมาธิความรักความชอบพอความพึงพอใจต่างๆนะคะ สารสื่อประสาทกาบ้านะคะ ตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการรักษาความสมดุลของสมองสารสื่อประสาทฮิสตามิน ตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการตอบสนองต่อระบบภูมิแพ้นะคะ สารเซโรโทนินนะคะ ตัวนี้ก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บปวดความหิวความอิ่ม การนอนหลับรวมถึงเซ็กลดอาการโกรธความก้าวร้าวต่างๆนะคะ สารสื่อประสาทกลูตาเมตนะคะ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องความจำการเรียนรู้นะคะ สารสื่อประสาทนออิพิเนฟฟินนะคะ ตัวนี้ก็เกี่ยวกับระบบฮอร์โมนนะคะ ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนะคะ โพสตาแกนดินตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการบีบตัวของมดลูก ลดความดันโลหิต ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายนะคะ สารสื่อประสาทที่มีชื่อว่าโอปิออยด์ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับความรู้สึกเจ็บปวดนะคะสำหรับตัวรับ ซี บี วัน นะคะ ตัวนี้ก็จะกระจายทั่วร่างกายที่ผิวเซลล์นะคะ แล้วก็ในเซลล์ แต่ก็จะหนาแน่นอยู่ที่บริเวณ ระบบประสาทส่วนกลาง และก็ระบบประสาทส่วนปลาย ไม่ว่าจะเป็นระบบสมอง ระบบหลอดเลือด ระบบทางเดินอาหาร ระบบหายใจ ระบบสืบพันธุ์ ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ส่วน ซี บี ทู นะคะ ก็จะ กระจายตัวอยู่หนาแน่นอยู่ที่ระบบผิวหนังนะคะ ระบบ ข้อต่อและกระดูกนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ก็อยู่ที่ม้ามที่ตับที่ตับอ่อนนะคะ สำหรับตัวรับตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะก็เปรียบได้เสมือนแม่กุญแจนะคะที่จะต้องอาคอยรับลูกกุญแจก็คือสารแคนนาบินอยด์ที่ร่างกายได้สร้างไว้ข้างต้นนี้นะคะก่อนที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในร่างกายนะคะเพื่อไปปรับสมดุลต่างๆนะคะก็จะต้องวิ่งมาจับกับตัวรับก่อนที่จะพากันเข้าไปทำหน้าที่นะคะส่วนที่สามก็คือเอนไซม์นะคะเอนไซม์เนี่ยก็ มีหน้าที่ในการสร้างแล้วก็ทำลายสารแคนนาบินอยด์นะคะเมื่อสารแคนนาบินอยด์นะคะได้เข้าไปทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ถูกทำลายนะคะเพื่อรักษาความสมดุลของร่างกายไว้นะคะ เป็นไงคะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของระบบ Endocannabinoid หรือยังคะว่าการทำงานนะคะของเขาเนี่ยมีความเป็นระบบมีความซับซ้อนมีความปลอดภัยสามารถสั่งการและควบคุมได้ทุกๆระบบนะคะเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความปกติและเกิดความสมดุลมากที่สุดเลยนะคะนี่คือความมหัศจรรย์นะคะของระบบ Endocannabinoid นะคะซึ่งคลิปต่อไปนะคะก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ของสารแคนนาบินอยด์เนี่ย เขาทำอะไรบ้างนะคะจึงได้ยิ่งใหญ่มหาศาลขนาดนี้นะคะมีอิทธิพลสูงส่งเหลือเกินนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ